ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพัน ต้องกล้ำกลืนและอดทน เพื่อเก็บเงินส่งบ้านไถ่ถอนตัวเอง The smile on your face lets me know that you need me. There's some truth in your eye saying you never leave me. The touch of your hand says you catch me wherever I fall. You say it's best when you say nothing at all. คิดอยู่ Let me go home. I'm just too far from where you are. I got to go home. Let me go home. 'Cause we will be alright. And I be home tonight and coming back home. โอ้ไม่ได้หรอ ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดูโว้ ต้องลองดูโว้คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยาน GPS จุดมุ่งหมายนั่นคือสุดจักรวาลส่งจูบ goodbye มันมา and say goodbye to earth และปราดน้ำตาออกจากแก้ว no matter what it hurt มา take a trip กับพวกเรา กูเหนื่อยไหมเนี่ย อ่ะจบสวยๆก่อนจบสวยๆก่อน เพลงอะไรเดี๋ยววะ แค่อยากให้เธอเข้าใจ อยู่กับฉันไม่เป็นไรอยากให้เธอสบายใจไม่ต้องกังวลกับฉันเลยถ้าเธอยังคิดถึงเขายังคงมีเขาในใจ ถ้าเธอยังลืมเขาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรถ้าเธออยากทำไม่ต้องคิดถึงฉันขอให้รู้ว่าฉันเข้าใจ และแม้จะนานเท่าไรหมดละ จะดูแลและไม่ไป จากเธอ กล้ากลับ ไป หาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันจำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กล้ากลับไปหาเขาหรือบอกกลับไปย้ำ กลับไปย้ำคำที่บอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อย ได้ เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุก วัน คงพอทำให้ลืมเธอแม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมันจะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เจ็บ ปวดใจ ว่าไงทุกคนว่าไงฮะว่าไงว่าไง ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก และขีดเอาไว้ ว่าเธอไม่ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน ใจยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป แต่ฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ แต่ฉันเป็นคนไม่คิดอะไรแค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร ฉันก็คงไม่เป็นอย่างนี้ แต่ฉันเป็นคนไม่คิดอะไร ฉันก็คงลืมเธอ สัก ที ทำเพื่ออะไรเนี่ย1 ชั่วโมงผ่านไปนะฮะ ซีเกมงานคอนเสิร์ตดนตรีในสวนขอแบบนี้พี่ซื้อบัตรแล้วจริงเหรอ โอ้ย โอ้โหแบบชาไปหมดเลยอะตัวชาเลยอะ เพราะอะไรป่ะเล่นนานจนกีตาร์เล่นนานจนกีตาร์แม่งทับขาตัวเองอะ โอ้ย จริงๆนะเนี่ยมือชาหมดแล้วเนี่ย คุณว่าเล่นอยู่ร้านเหล้าขอบคุณของขวัญจากทุกคนด้วยนะฮะ มีบัตรขายอีกไหมเรากลับไปตรังวันที่20อะครับไปเล่นที่ตรังนะฮะว่า ไปกลับ19เล่น20ที่ตรังที่ตรัง เฮ้ยมือเอ้ยมือล็อกอะทำไงอะ เอ้ยนิ้วล็อกอะ เอ้ยจริงจริงจริง ไอ้นี่จริง เอ้ยจริงจริง เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยช่วยหน่อยส่งมงกุฎแก้หน่อย เฮ้ยส่งมงกุฎแก้ทีแล้ว เฮ้ยอันนี้ไม่ได้มุกนะเว้ย อันนี้กูพูดจริงนะเนี่ย เฮ้ยนี่พูดจริงพูดจริงพี่ อันนี้ผมพยายามง้างแล้วนะนี่ได้แค่เนี้ยง้างได้แค่เนี้ย เอ้ยจริงๆพี่หมาย เอ้ย เนี่ยผมอยากเนี่ย จริงๆ เอ้ย พิการเหรอวะ เขาบอกว่าวิธีแก้ต้องหนึ่งมงอ่ะ เอ้ยเจ๊ <laughs> โอ้หายเลยว่ะเออหายเลยเออขอบคุณมากพี่ ขอบคุณ <laughs> เฮ้ยเป็นจริงๆ ไม่เป็นจริงๆเป็นจริงๆไม่กูเป็นจริงๆอันนี้ไม่ ได้มุกเลยนะเป็นจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยมันเพราะอะไรวะเฮีย เฮ้ยนี่เป็นจริงๆเนี่ย เพราะว่าผมเล่นกีตาร์มากเกินไปเว้ยเนี่ยเวลาจับอย่างเงี้ยมันอยู่อย่างงี้เว้ยสรีระมือแล้วแม่งเนี่ยมืออยู่อย่างงี้จริงๆอ่ะ เฮ้ยจริงๆสาบานเลย ด้วยเกียรติ เฮ้ยอันนี้ปล่อยมันตายไปเฮ้ยผมพูดจริงพูดจริง เนี่ยนะ มันเป็นเพราะอะไรวะ